สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการติดตั้ง AppServ แล้วก็ จูมล่า ครับ ครับผม โปรแกรมที่เราเตรียมนะครับ ที่ต้องเตรียมไว้ในการติดตั้งครับหนึ่งก็คือ AppServ 2 ก็ จูมล่า ครับ ครับเราจะมาเริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกก็ไปที่ โปรแกรมที่เราเตรียมไว้ครับ ในที่นี้ผม อยู่ที่ไดดี แล้วก็ จูมล่า ครับ ผมจะอยู่ ที่นี่นะครับ แล้วก็เราก็ดับเบิลคลิกที่ตัว AppServ ครับ แล้วก็ตอบ yes ไป ถึงตอนนี้เราก็ คลิก next ครับ แล้วก็ มันจะมีเงื่อนไขแล้วก็ ไม่ต้องคิดอะไรมากเราก็ยอมรับไปครับ คลิก ถึงตอนนี้เราก็ มันจะไปอยู่ในไดซีครับ เราใช่เลือกให้ไปอยู่ในที่ไหน และที่นี้ให้ไว้ที่ไดซี AppServ ไดซีครับ มันจะไปอยู่ในไดซีก็คลิกที่ next ครับ แล้วก็คลิกที่ next ครับ ถึงหน้าต่างนี้ก็ ใส่ชื่อครับ และที่นี้ผมใส่ localhost ก็แล้วกันครับ แล้วก็ใส่ชื่ออีเมลครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่ next ครับ นี่ครับหน้าต่างนี้ ต้องจำให้ได้ครับว่า เราใส่รหัสเป็นผ่านอะไรชื่ออะไรครับ ผมก็จะใส่เป็น root password ก็เป็น root ครับ แล้วก็ install ครับผม แล้วก็รอสักครู่ครับ มันกำลังทำการติดตั้งไปครับ เสร็จแล้วก็ คลิกที่นี้ครับ finish เลยครับ เสร็จสิ้น การติดตั้ง เราก็ปิดออกไปเลยครับ เราก็ไป สร้างโฟลเดอร์ ใน AppServ ครับที่เราลงเมื่อกี้ สร้างไว้ใน C AppServ ไว้เว็บ นี่ครับ แล้วก็สร้างโฟลเดอร์ชื่ออะไรก็ได้ครับ ให้แต่เราจำได้ ในที่นี้ผมใส่ชื่อว่าบอมก็แล้วกันครับ นี่ครับก็ได้มาแล้วโฟลเดอร์ชื่อ bomb แล้วก็ปิดไปเลยครับ แล้วก็จะแตกไฟล์ไปที่ drive C AppServ ครับจะไปแตกไฟล์จูมล่า ที่เรา ไฟล์ที่เราเอาไว้นะครับเราไว้ในไหนก็เข้าไปปุ๊บ ในที่นี้ผมเอาไว้ในที่ drive B จูมล่าครับ นี่ครับของผม ผมก็ จะทำการแตกไฟล์ครับ แล้วก็ extract to นะครับเราก็จะเอาไปไว้ในที่ drive C AppServ World Wide Web แล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ที่เราสร้างเมื่อกี้ครับชื่อ bomb ครับ แล้วก็ตอบโอเคไปครับ แล้วก็รอสักพักครับ รอ แตกไฟล์เข้าไปใน drive C AppServ World Web แล้วก็ชื่อที่ชื่อโฟลเดอร์เราครับเราแตกไฟล์ไว้ที่นั่น เสร็จแล้วครับก็ปิดออกไปเลยครับ แล้วเราก็ จะทีนี้เราก็จะทำการติดตั้งจูมล่าแล้วครับแล้วก็เข้าไปที่ Explorer เราครับ โปรแกรมอินเทอร์เน็ตครับ แล้วก็พิมพ์ localhost เข้าไป ถ้าได้หน้าต่างแบบนี้ก็แสดงว่าเราลง AppServ สำเร็จครับ ทีนี้เราก็จะไปสร้าง Data ฐานข้อมูลของเราครับ Database แล้วก็จะ ไปที่นี่ครับ phpMyAdmin Database Manager Version 2.10.3 นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ แล้วมันก็จะให้เราใส่รหัสเมื่อกี้ครับที่เราลง AppServ ครับ และที่นี้ผมใส่ว่า root นะครับ ที่เรา ตั้งรหัสครับ password ผมก็เป็น root ครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าไป ได้หน้าต่างแบบนี้ก็ เป็นหน้าต่างที่เราจะทำการ สร้าง ฐานข้อมูลครับ ขึ้นมาใหม่แล้วก็ไปที่ นี่ครับ create new database แล้ว เราก็ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับที่เราจำได้ แต่ที่นี้ผมใส่ว่า คอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะครับ ผมก็ create เข้าไปครับ ก็ได้อย่างนี้ก็แสดงว่าเสร็จแล้วครับ เราก็จะไปที่ จูมล่าเมื่อกี้ครับ เราจะติดตั้งจูมล่าครับ สร้างฐานข้อมูลเสร็จแล้วก็ติดตั้งจูมล่าก็ ไปที่ โฟลเดอร์ที่เราตั้งชื่อไว้นะครับ ใส่ชื่อโฟลเดอร์ที่ใน drive C AppServ web ครับที่เราตั้งชื่อของเราไว้ณที่นี้ผมตั้งชื่อว่า bomb ผมก็ใส่ bomb เข้าไปผมก็ enter แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็น ภาษาไทยครับ แล้วก็คลิกที่ next ได้อย่างนี้ครับมันก็จะตรวจสอบการติดตั้ง เราก็ไม่ต้องสนใจครับเราก็ คลิกที่ถัดไปครับ ลิขสิทธิ์แล้วก็คลิกถัด